ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้ารู้จักที่จะเผชิญกับความตกต่ำและรู้จักที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใดๆ ข้าพระเจ้ารู้จักเคล็ดลับที่จะเผชิญกับความอิ่มท้องและความอดอยาก ความสมบูรณ์พูนสุข และความขัดสน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ปฐมกาลบทที่ 28 ข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราอยู่กับเจ้าและจะดูแลปกป้องเจ้า ไม่ว่าเจ้าไปที่ไหน และเราจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เราจะไม่ทิ้งเจ้าจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งที่เรา ได้สัญญาไว้กับเจ้าแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และพระเจ้าของข้าพระเจ้าจะประทานสิ่งสารพัด ที่พวกท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่ 8 ข้อที่ 38 ถึง 39 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์ หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง หรือซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้น จะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถมีชีวิตที่ติดสนิทกับเราได้มากเท่าที่ใจเจ้าต้องการ เราไม่ได้สร้างกำแพงใดๆ เพื่อกั้นระหว่างเราและเจ้าเลย เช่นเดียวกันกับที่เราจะไม่ทำลายกำแพง ที่เจ้าได้สร้างขึ้นมากั้นเราไว้ มนุษย์มักคิดว่า สถานการณ์ที่ตนเองเผชิญอยู่ เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงคุณภาพชีวิต ดังนั้น พวกเขาจึงทุ่มเท เรี่ยวแรงไปกับการพยายามควบคุมสถานการณ์ทุกอย่าง เขาจะมีความสุขก็ต่อเมื่อสิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี และเสียใจหรือโกรธเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง พวกเขาให้ความรู้สึกของตนเองขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เผชิญ แต่ลูกเอ๋ย เรากำลังบอกเจ้าว่า เจ้าสามารถที่จะพอใจและชื่นชมยินดี ได้ในทุกสถานการณ์ จงวางใจในเรา และชื่นบานในการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย อย่าให้ชีวิตของเจ้า ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ แต่จงให้ความชื่นชมยินดีของเจ้าอยู่ในคำสัญญาอันล้ำเลิศของเราเถิด เราอยู่กับเจ้า และจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป เราจะประทานทุกสิ่ง ที่จำเป็นให้แก่เจ้าจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของเรา ไม่มีสิ่งใดที่เราได้สร้างไว้ จะสามารถทำให้เจ้าขาดจากความรักของเราได้ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ